ป้องณวัฒน์คอมเมนต์ดักนายกตอบเรื่องน้ำมันกำลังเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงเลยล่ะค่ะสำหรับราคาน้ำมันที่ราคาพุ่งขึ้นสูงจนผู้ใช้รถใช้ถนนออกมาโวย ซึ่งงานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนและที่ผ่านมารัฐบาลก็มีการบริหารจัดการเรื่องนี้มาโดยตลอด ซึ่งก็พยายามตรึงราคาให้ได้ลิตรละ30 บาท และจากตรงนี้ต้องใช้กองทุนน้ำมันเดือนละประมาณ 6,000 กว่าล้านบาท โดยกล่าวในตอนท้ายด้วยว่าเรื่องน้ำมันมันมีปัญหาเยอะมาก เพราะเราใช้น้ำมันภายในประเทศมาก ต้องยอมรับว่าบ้านเราเจริญเติบโต ถนนหนทางดีขึ้นจึงมีการใช้น้ำมันเยอะ งานนี้หลังจากที่อินสตาแกรม Up to You Ha ออกมาแชร์ประโยคนี้ ก็ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม รวมถึงพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างป้องณวัฒน์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็คอมเมนต์เลยว่าไม่ต้องพูด ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่ารักพี่ป้อง สัตว์ยังดูฉลาดกว่าเลยค่ะพี่ป้องไม่ผิดหวัง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์รวมถึงคอมเมนต์แซวเลยว่าใจเย็นไม่ไหวเลยคนนี้ ซึ่งหนุ่มคนนี้นั้นก็มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองของรัฐบาลชุดนี้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทุกครั้งก็ฟาดแรงแบบไม่มีไว้หน้า และไม่กลัวว่าจะกระทบกับหน้าที่การงานด้วยล่ะค่ะ จนแฟนๆหลายคนต้องยกนิ้วให้และยอมใจในความกล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็นของเจ้าตัวเลย